สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในรถ BENZ C250 W205 นะครับผม ก็ลูกค้านะครับสนใจจะเปลี่ยนจอ Android นะครับ เราก็ทางร้านนะครับ ก็วิ่งไปติดตั้งที่บ้านเลยนะครับผมก็สามารถ มีบริการ นอกพื้นที่ด้วยนะครับผมก็เข้ามาเปลี่ยนจอ Android นะครับผมเป็นจอ Android ตรงรุ่น 2 ระบบนะครับ ก็จอเดิมเนี่ยจะ ทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่าจอมันก็มีข้อจำกัดของมันอยู่นะครับ ก็ทำการเปลี่ยนจอ Android 2 ระบบเข้าไปก็สามารถทำอะไรได้เยอะขึ้นนะครับผมก็เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับจอ Android ตรงรุ่น 12 นิ้วนะครับ ตัวนี้ ของรถคันนี้เดิมๆก็ ระบบของรถก็จะเป็น 5.0 นะครับ ทางเบนซ์ก็จะเรียกว่า 5.0 ระบบ 5.0 ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูระบบเดิมนะครับ ส่วนของเดิมๆของรถยังใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ต่ออุปกรณ์ กด สัมผัสหน้าจอได้หรือว่าเราจะใช้ iDrive ก็ได้นะครับ กดเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของระบบเดิมนะครับ เมนูต่างๆก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ ยังอยู่ปกตินะครับ ใช้งานได้ปกติเลย ลิงก์กับตัวรถนะครับเรดิโอนะครับ พวกวิทยุก็ยังฟังได้ครับ
นางสาวศศิกานต์ วัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
เพิ่มลดเสียงได้นะครับนี่
เปิดเผยว่า
ปิดเสียง เปิดเสียง
ที่ของนางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายก
เปลี่ยนคลื่นได้
บุษบงและคุณผู้ฟังจสร้อย
โค้งสุดท้ายก่อนปิดโหวตรวมกว่า 42 บาทดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ thailandtopvote.mcot.net
ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เมนูต่างๆนะครับ
MCOT News FM
นี่นะฮะเกี่ยวกับรถนะฮะ
100.5 ขอส่งมอบความสุข สดชื่นสมหวังสู่ผู้ฟังทุกท่านตลอดปี
ก็ใช้งานได้ปกตินะครับนี่
2025
สวัสดีครับผมคิงธีรวัตรอัธนาครายการเจาะลึกเศรษฐกิจวันจันทร์ถึงศุกร์เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่
คาเมล่า 360 นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะสวิตช์ไปใช้ระบบเสียงของระบบ
ขอให้เป็นปีที่ดีของ
Android นะครับ โอเค กด Media เข้าไปนะฮะ แล้วก็มาเลือกนี่ Media Interface 2 นะครับ กดเข้าไปปุ๊บตอนนี้ก็คือ เราได้ซื้อมาใช้ระบบเสียงของจอ Android แล้วนะครับ โอเค แตะหน้าจอ1ทีนะครับ นี่ ก็กลับมาระบบ Android เลยนะครับ เราก็มาเทสเสียงกันว่าเสียงมาหรือยังฮะ มาแล้วนะฮะ เปลี่ยนเพลงได้ เพิ่มลด ได้ปกตินะฮะ control จากตรงนี้ก็ได้เนี่ยแอร์ไดก็ได้ ปิดไปนะฮะ โอเค ก็เดิมๆของรถคันนี้นะครับก็จะมีส่วนของกล้องรอบคันด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราลองเข้าเกียร์ ปึ๊บ นี่นะฮะ กล้องก็ยังทำงานปกติ ส่วนของแอร์ก็เพิ่มลดปกตินะครับนี่แสดงผลที่บนหน้าจอด้วยนะฮะเพราะว่า ตรงรถเนี่ยไม่มี หน้าดิจิตอลแอร์ให้เห็นนะครับก็สามารถดูผ่านตรงจอได้นะครับลิงก์กันนะครับผมนี่ต่อไปก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้กันหลักๆนะครับผมก็จะมีการนำทางนะ ไทยคาร์ช็อป นี่นะ เส้นทาง
มุ่งหน้าทางตะวันตก แล้วเลี้ยวขวา
โอเคนะครับ หรือว่าจะเป็น YouTube นะครับอันนี้จะเป็นหน้ารวมแอปนะครับนี่ แอป กดเข้าไป อันนี้ก็จะมีแอปต่างๆให้เห็นนะฮะ นี่ โหนกระแส นี่นะกด
ขอต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับผู้ชมครับ
นี่นะครับ
กระแสวันนี้ผมบอกเลยนะว่าเป็นข่าวมาประมาณสักสัปดาห์2สัปดาห์แล้วนะฮะก็อาจจะเป็นข่าวเก่าแต่คุณผู้ชมครับคือเรื่องนี้นี่ผมก็จับตามองอยู่นะครับเพียงแต่ว่ายังไม่มีโอกาสที่จะได้นำเสนอ
เพิ่มเสียง ทุกอย่างทำงานปกตินะครับผม หรือว่าเราจะแบ่ง2หน้าจอก็ได้นะฮะนี่กดค้างไว้แล้วก็เลื่อนมาไว้นี่ เสร็จแล้วอีกฝั่งหนึ่งเราจะเปิดแอปอะไรเราก็เลือกได้เลย กดเข้าไปอย่างนี้เลย ท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อร้านไทยคาร์ช็อปได้นะครับ สวัสดีครับ